ลพบุรีก็มีวังพญานาคนะคะ ใครไปมาแล้วบ้าง วัดเขาลังพัฒนา อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี อีกหนึ่งสถานที่ของจังหวัดลพบุรีที่ขอแนะนำเลยค่ะ มาชมวังบาดาลท้าววิรูปักโขพญานาคราช บรรยากาศทางเข้านะคะ ชมความสง่างามขององค์ท่านกันค่ะ เรามีโอกาสได้พาครอบครัวไปไหว้ขอพรมาแล้วนะคะ บรรยากาศภายในร่มรื่นมากเลยค่ะ วันหยุดอย่าลืมพาครอบครัวมานะคะ ใครที่อยู่จังหวัดลพบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะ มาไหว้ขอพรองค์ท้าววิรูปักโขนาคราชกันนะคะ
อย่าพอ